สวัสดีครับก่อนทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนโอเค วันนี้น้องพิชก็มากินไอติมอีกแล้วนะคะไอติมกะทิค่ะวิ่งตามเลยค่ะ อ่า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 น้ำพิษ จะเป็นต้องวิ่งตามเลยค่ะ ต้องได้กินนะคะพี่ค่ะเที่ยงยาวครับ อ่ะ ชื่นอืม อืม ได้ยินรถไอติมบ่ได้เลยจ้า สดชื่น อร่อยครับป้าน้ำพิษ จะเป็นต้องวิ่งตามเลยค่ะ ต้องได้กินนะคะพี่ค่ะนะ นั่งลง นั่งลงครับ มานั่งเร็วๆ อืม สดชื่นครับ สดชื่นครับ พี่ค่ะเห็นรถไอติมผ่านไม่ได้ ดังปิ้งปิ้งนี้ไม่ได้นะคะต้องวิ่งตามค่ะ จับเองเดี๋ยวหกนะลูกมา เอากินเองบอก กินเองบอก โอเคนะคะแต่วันนี้ก็ขอตัวไปกินไอ นั่งกินนั่ง ต้องได้กินนะคะ ถ้าไม่ได้กินก็วิ่งตามรถค่ะ บายไปแล้วค่ะสวัสดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าติมต่อนะคะเหลือนิดเดียวอ่ะ bye bye ก่อนจบคลิปแล้ว bye bye ก่อน bye bye น้ำพิษ จะเป็นต้องวิ่งตามเลยค่ะ ต้องได้กินนะคะพี่ค่ะเที่ยงยาวครับ อ่ะ ชื่นอืม อืม ได้ยินรถไอติมบ่ได้เลยจ้า นั่งกินนั่ง ต้องได้กินนะคะ ถ้าไม่ได้กินก็วิ่งตามรถค่ะ ได้ครับ อืม สดชื่นครับ อืม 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 ได้ยินรถไอติมบ่ได้เลยจ้า เย็นชื่นใจ อร่อย สวัสดีครับก่อนทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนโอเค วันนี้น้องพิชก็มากินไอติมอีกแล้วนะคะไอติมกะทิค่ะวิ่งตามเลยค่ะ อ่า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 น้ำพิษ จะเป็นต้องวิ่งตามเลยค่ะ ต้องได้กินนะคะพี่ค่ะ อืม ชื่นใจครับ อร่อยชื่นใจ อืม อร่อยครับ ไอติมกะทิไหมครับ สวัสดีครับก่อนทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนโอเค วันนี้น้องพิชก็มากินไอติมอีกแล้วนะคะไอติมกะทิค่ะวิ่งตามเลยค่ะ อ่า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  ชื่นใจเลยครับพี่พี่ โอเค สวัสดีครับก่อนทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนโอเค วันนี้น้องพิชก็มากินไอติมอีกแล้วนะคะไอติมกะทิค่ะวิ่งตามเลยค่ะ อ่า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  นั่งกินนั่งกิน ต้องได้กินนะคะ ถ้าไม่ได้กินก็วิ่งตามรถค่ะ อืม อืม เย็นชื่นใจ อร่อย อืม อืม วิ่งตามรถเลยนะคะเงียบเงาครับ อ่ะ ชื่น นั่งกินนั่งกิน ต้องได้กินนะคะ ถ้าไม่ได้กินก็วิ่งตามรถค่ะ ถ้าน้ำพิษ จะเป็นต้องวิ่งตามเลยค่ะ ต้องได้กินนะคะพี่ค่ะถ้าน้ำพิษ จะเป็นต้องวิ่งตามเลยค่ะ ต้องได้กินนะคะพี่ค่ะ นั่งกินนั่งกิน ต้องได้กินนะคะ ถ้าไม่ได้กินก็วิ่งตามรถค่ะ อืม ชื่นใจครับ อร่อยชื่นใจ เย็นชื่นใจ อร่อย อืม ยังเห็นรถไอติมบ่ได้เลยจ้าพี่ค่ะเห็นรถไอติมผ่านไม่ได้ ดังปิ้งปิ้งนี้ไม่ได้นะคะต้องวิ่งตามค่ะ ไอติมต่อนะคะเหลือนิดเดียวอ่ะบ๊ายบายก่อนจบคลิปแล้วบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย อืม อืม สดชื่น อร่อยครับนะ นั่งลง นั่งลงครับ มานั่งเร็วๆ อืม สดชื่นครับ สดชื่น อร่อยครับ สวัสดีครับก่อนทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนโอเค วันนี้น้องพิมก็มากินไอติมอีกแล้วนะคะไอติมกะทิค่ะวิ่งตามเลยค่ะ อ่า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  อืม อร่อยครับ ไอติมกะทิไหมครับจับเองเดี๋ยวหกนะลูกมา เอากินเองบอก กินเองบอก โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปกินไอ อืม อร่อยครับ ไอติมกะทิไหมครับไอติมต่อนะคะเหลือนิดเดียวอ่ะ bye bye ก่อนจบคลิปแล้ว bye bye ก่อน bye bye อืม วิ่งตามรถเลยนะคะพี่ค่ะเห็นรถไอติมผ่านไม่ได้ ดังปิ้งปิ้งนี้ไม่ได้นะคะต้องวิ่งตามค่ะ สดชื่นครับ ชอบกิน นางชอบกินติมครับนางพีแต่ชอบกินติมครับ นะ นั่งลง นั่งลงครับ มานั่งเร็วๆ อืม สดชื่นครับ สวัสดีครับก่อนทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนโอเค วันนี้น้องพิมก็มากินไอติมอีกแล้วนะคะไอติมกะทิค่ะวิ่งตามเลยค่ะ อ่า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  ชอบกิน นางชอบกินติมครับนางพีแต่ชอบกินติมครับ อืม อืม น้ำพริก จะเป็นต้องวิ่งตามเลยค่ะ ต้องได้กินนะคะพี่ค่ะ สวัสดีครับก่อนทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนโอเค วันนี้น้องพิมก็มากินไอติมอีกแล้วนะคะไอติมกะทิค่ะวิ่งตามเลยค่ะ อ่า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  ชอบกิน นางชอบกินติมครับนางพีแต่ชอบกินติมครับ สดชื่นครับ ไปไปเลยค่ะสวัสดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า วิ่งตามรถเลยนะคะโอ้ยหิวแหง สาก็ค้างเลยจ้า นั่งลงนั่งลงนั่ง จะกินไหม ไม่กินไม่กินหมดนะ สวัสดีครับก่อนทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนโอเค วันนี้น้องพิชก็มากินไอติมอีกแล้วนะคะไอติมกะทิค่ะวิ่งตามเลยค่ะ อ่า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  สวัสดีครับก่อนทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนโอเค วันนี้น้องพิชก็มากินไอติมอีกแล้วนะคะไอติมกะทิค่ะวิ่งตามเลยค่ะ อ่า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  อืม อร่อยครับ ไอติมกะทิไหมครับ อืม วิ่งตามรถเลยนะคะ นั่งลง นั่งลงครับ มานั่งเร็วๆ อืม สดชื่นครับ เย็น